ครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูง ของชนิดราคา 10 บาท หมุนเวียนในช่วงณเวลาไหนทุกท่านเข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับวันนี้กาก้าก็มาพร้อมกับ4เหรียญนะครับเหรียญ10 บาทรุ่นเก่านะครับทั้ง4เหรียญด้วยกันวันนี้นะครับทั้ง4เหรียญนี้มีความโดดเด่นและก็ความสวยงามนะครับที่สำคัญเลยก็คือราคาการประเมิน UNC ของเขานั้นถือได้ว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับไม่ควรพลาดนะครับวันนี้ ดูครบทั้ง4เหรียญนี้นะครับก็ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านก็จะมีข้อมูลนะครับในการเก็บสะสมเหรียญนะครับหรือว่านักเก็งกำไรนั้นก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็เลยได้นำเอาข้อมูลทั้ง4เหรียญนี้เอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาให้ได้รับข้อมูลกันนะครับไปรับข้อมูลพร้อมๆกับกาก้าพารวย ทั้ง4เหรียญได้เลยนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญ10 บาท ด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชปิ่นพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายระบุว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ หลายๆท่านก็บอกว่าเอ๊ะทำไมบอกด้านขวาด้านซ้ายทำไมไม่เหมือนกันนะครับอันนั้นก็ อยู่กับมุมมองนะครับมุมมองเท่านั้นเองไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสกับเราจะบอกว่าด้านขวาด้านซ้ายนะครับมุมมองของแต่ละคนนะครับ เราจะมองไปข้างหน้าหรือว่า ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็ อย่าไปซีเรียสนะครับเหรียญ10 บาทนั้นก็จะเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะครับ เอาละเราไปเหรียญแรกก่อนนะครับ ซึ่งเหรียญแรกนี้นะครับถือได้ว่ามีความสวยงามและก็โดดเด่นนะครับ พี่ๆน้องๆลุงป้าอานั้นก็มีการเก็บสะสมกันเยอะในช่วงนี้นะครับก็อยากจะให้เก็บสะสมกันอย่างมีความสุขนะก็ถือซะว่าเป็นการเก็บออมเงินนะครับเก็บเงินออมเงินนั่นเองนะครับอย่าถือว่าเป็นการเก็งกำไรไปซะทั้งหมดนะครับ จะทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์ได้นะครับ ความพิเศษหรือว่าราคาที่สูงกว่าหน้าเหรียญนั้นก็ถือได้ว่าเป็นกำไรของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับด้านหน้านี้ก็จะมีความปกติไม่ว่าจะเป็นขอบนิกเกิลหรือว่าขอบทองเหลืองต่างๆลวดลายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอักขระหรือว่า ตัวอักษรต่างๆนะครับก็ถือได้ว่าเป็น ปกติและก็มีความสวยงามนะครับวงขอบเป็นเฟืองจักสลับเรียบนะครับส่วนด้านหลัง ก็จะมีพระปรางวัดอรุณราชวรารามนั่นเองนะครับหรือว่าวัดแจ้งนะครับ วงขอบในนะครับวงขอบก็จะระบุประเทศไทยอักษรเบรลและปีพ.ศ.ที่จัดทำเหรียญว่าพ.ศ. 2543 และก็ชนิดราคานั่นเองนะครับซึ่ง อยากจะขอฝากทุกๆท่านนะครับการเก็บสะสมนะครับก็ขอให้ดูลวดลายต่างๆนะครับดูลวดลายต่างๆให้มีความเด่นชัดและก็ความสวยงามนะครับจะทำให้เหรียญของเรานั้นมีราคานะครับในวันข้างหน้านะครับถึงแม้วันนี้นะครับมาดูกันว่า ราคาการประเมินนะครับราคาการประเมินของเหรียญชนิดราคา10 บาทปีพ.ศ.นี้ เขามีการประเมิน มากน้อยขนาดไหนนะครับ เหรียญ10 บาทของปีนี้นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 1,666,000 เหรียญนะครับ ก็ถือได้ว่านะครับถ้าเราฟังจากยอดการผลิตแล้วไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเพียงแค่ล้านกว่าๆเท่านั้นเองนะครับส่วนราคา UNC ที่เขาประเมินเอาไว้ถึง550 บาทเลยทีเดียวนะครับ550 บาทกับเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานที่มีลักษณะ หรือว่า ความสวยงามที่เด่นชัด ประมาณนี้นะครับก็ราคาหลักร้อยขึ้นเช่นเดียวกันนะครับไม่ถือว่าเป็นเหรียญที่ ราคาต่ำอะไรนะครับเมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้วตัวนี้ก็ถือได้ว่า ราคาสูงพอได้นะครับนี่ก็คือ เหรียญแรกนะครับเราไปเหรียญที่2กัน เหรียญที่2นี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2547 นะครับเป็นเหรียญปี 47 ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะครับกับเหรียญชนิดราคา10 บาทของปีพุทธศักราช 2547 นะครับตัวนี้ก็ไม่มีความพิเศษอะไรนะครับด้านหลังส่วนวงขอบ ก็ปกตินะครับและก็ด้านหน้านี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นท่านจะเห็นว่ามีลักษณะเนื้อเกินใต้ พระบรมรูปนะครับมีเนื้อเกินใต้พระบรมรูปตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ราคานี้หลักร้อยขึ้นเลยทีเดียวนะครับการซื้อขายเหรียญเนื้อเกินนะครับในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปนะครับไม่ต่ำกว่า100 บาทเลยทีเดียวนะครับ ราคาจะต่ำจะสูงก็ขึ้นอยู่กับนักสะสมว่ามีความต้องการนะครับกับเหรียญเนื้อเกินแบบนี้ นะครับของปีพุทธศักราช 2547 ยอดการผลิตนั้น 62,689,000 เหรียญนะครับ ตัวนี้ส่วนราคาที่เขาประเมิน UNC เอาไว้ถึง100 บาทเลยทีเดียวนะครับกับเหรียญปีพุทธศักราช 2547 บางท่านบอกว่าเหรียญปี 47 ไม่มีราคาอะไรไม่จริงนะครับไม่จริงเลยนะครับใครบอกว่าไม่มีราคานะครับ พูดถูกอกถูกใจถูกคอเหรียญมีความสวยงามนะครับก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับ นี่ก็คือลักษณะของเนื้อเกินด้านหน้านะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่มีความพิเศษ และก็ราคานั้นค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับแบบนี้ราคาไม่น้อยกว่า150 บาทนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหลืออีก2เหรียญนะครับนี่เหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับด้านหน้าก็เป็นลักษณะคล้ายกันนะครับซึ่งจะแตกต่างกันนะครับกับเหรียญทั่วไป ตัวนี้นะครับสันขอบนิกเกิลนั้น แทบจะเรียบเลยทีเดียวนะครับเราจะมองเห็นได้กับขอบนิกเกิล นะครับสันขอบแทบจะไม่มีนะครับกับเหรียญรุ่นนี้ปีพ.ศ.นี้นะครับ ซึ่งด้านหลังนี้ ก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับ สิ่งที่ ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นเลยนะครับกับความพิเศษต่างๆนะครับกับเหรียญปีพุทธศักราช 2541 นะครับ ตัวนี้ การซื้อขายนะครับการซื้อขาย ก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับอย่างที่กาก้าพารวยเคยบอกไว้ในหลายๆคลิปนะครับการซื้อขายความพอใจนะครับความพอใจของคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับซึ่งเหรียญนี้มีราคาการประเมินนั้นถือได้ว่าสูง มากเลยทีเดียวนะครับกับเหรียญปี 41 ซึ่งปี 41 นั้นมียอดการผลิตเพียงแค่ 980,000 เหรียญนะครับ ฟังแค่การประเมินยอดการผลิตนั้น ก็รู้ได้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้มีราคาสูงนะครับวันข้างหน้านั้นไม่แน่นะครับวันข้างหน้าไม่แน่เลยทีเดียวนะครับตัวนี้อาจจะเป็น ที่ต้องการของนักสะสมหลายๆท่านนะครับราคานั้นอาจจะสูงขึ้น มากเลยทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูง ของชนิดราคา10 บาท หมุนเวียนในช่วงณเวลานี้นะครับ ถ้าเราตัด เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของชนิดราคาหมุนเวียนเลยทีเดียวนะครับราคา10 บาทนะครับ ตัวนี้ ราคาการประเมินของเขาถึง 2,000 บาทนะครับ UNC นะครับ 2,000 บาทไม่น้อยเลยนะครับ กับราคา UNC เหรียญนี้ถึงแม้ว่าเขาไม่มีความพิเศษอะไรนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่มีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวนะครับเราไปเหรียญสุดท้ายกันนะครับ เหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับด้านหน้าไม่มีความพิเศษอะไรนะครับไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย วงขอบก็เป็นปกตินะครับส่วนด้านหลัง ก็ปกติเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูกันว่าเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับมีการประเมินออกมามากน้อยขนาดไหนนะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2536 ยอดการผลิต 10,556,000 เหรียญนะครับ10 ล้านนะครับ ส่วน UNC ที่เขาประเมินเอาไว้ถึง200 บาทนะครับ200 บาทเลยทีเดียวนะครับเหรียญ UNC นะครับ นี่ก็คือทั้ง4เหรียญนะครับที่ได้นำเอาข้อมูล ของเหรียญกระสาบนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับทั้ง4เหรียญถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ราคานั้นสูงมากเลยทีเดียวนะครับสูงมากเลยทีเดียวส่วนพี่ๆน้องๆจะเก็บสะสมนะครับก็อยากจะให้ดูสภาพของเหรียญนะครับไอ้ที่ผิดปกติจากการใช้งานนะครับไม่ต้องไปเก็บนะครับ ผิดปกติจากการใช้งานไม่ต้องไปเก็บนะครับเราดูวิเคราะห์จาก เนื้อหรือว่าจากสภาพของเหรียญนะครับว่าแบบไหนที่เกิดจากการใช้งานแบบไหนที่เกิดจากการผลิตนะครับ เราก็จะดูออกค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียวนะครับง่ายเพียงนิดเดียวนะครับก็อยากจะให้ทุกท่าน สังเกตนะครับสังเกตเหรียญของเรานะครับ ตัวที่เกิดจากการใช้งานมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับส่วนที่ผิดปกติจากการผลิตนั้นราคา อาจจะสูงหรืออาจจะต่ำนะครับขึ้นอยู่กับคนซื้อเขานะครับว่าเขาต้องการแบบใดนั่นเองนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ